มะเขือเทศ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำเลมอน ถ้าไม่มีน้ำเลมอนก็ใส่มะนาวก็ได้ แต่มะนาวแพงก็เลยใส่เป็นน้ำเลมอน แล้วก็หยอดน้ำมันหน่อยนึง อันดับแรกก็ ผัดหัวหอมให้หอมก่อนเนาะ ผัดหัวหอมใส่น้ำมันก่อนแป๊บนึง แล้วก็ค่อยใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะเขือเทศลงไปแล้ว ก็ปรุงรสเลยค่ะ Chanisara ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล ใส่น้ำเลมอน Chanisara ก็ใส่เกลือหน่อยนึง แล้วก็ใส่ผงพริกปาปริก้าหน่อยนึงค่ะเพื่อนๆ ให้มีรสชาติเผ็ดหน่อยนึง ไม่เผ็ดมากค่ะ เพราะว่ายังไออยู่ค่ะ ไม่อยากกินรสจัดมากเนาะค่ะ ตอนนี้ลูกชิ้นนึ่งก็จะถึงเวลายกออกแล้วเนาะ น่าจะได้ที่แล้วล่ะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ ขอตักน้ำจิ้มก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ตักน้ำจิ้มก่อนดีกว่า ฝั่งนี้ค่ะ ปรับระดับกล้องก่อนแป๊บนึงค่ะ กันเองนะคะ คนกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน ขอใช้ช้อนเทเอาดีกว่า แบ่งเป็นสองถ้วยนะคะ คือใครพอใจจะจิ้มจะราดก็ทำไปเลยค่ะ วัตถุดิบ เป็นน้ำจิ้มไทยประยุกต์ไทยประดิษฐ์แล้วนะคะ ค่ะ เมื่ออยู่ต่างแดนก็มีวัตถุดิบที่พอทำเป็นน้ำจิ้มน้ำพริกได้ก็ทำค่ะ ตักดีกว่า น่าจะกระเด็นเนาะถ้าเท โอ้ ถ้วยใหญ่เหมือนกันนะ รวมสองถ้วยนะคะ ค่ะ พอน้ำจิ้มตักเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเป็นเสิร์ฟฮอทดอก เปิดฝาก่อนค่ะร้อน ก็จะตักใส่จานแบบนี้เลยนะคะ เรียงสวยๆหน่อย มานี้ค่ะ นี่ค่ะ เสียง ทีวีอาจจะเล็ดลอดเข้ามาขออภัยด้วยค่ะ เป็นไรเนาะ เรา มา ดูที่อาหารที่จะกินมื้อบ่ายดีกว่า มื้อบ่ายของ Chanisara นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็มี ช้อนส้อมก็ใส่เข้าไป มีดก็ใส่เข้าไป ค่ะชอบมีดแบบนี้ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ มีดเป็นตะคมสักด้ามเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาออกเสิร์ฟแล้วจ้า ขอเป็นช้อนตักน้ำพริกก่อน เล็กไปนะ ดูแล้ว แบบนี้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวช้อนอย่าเพิ่งใส่ในถ้วยแล้วกัน เพราะว่า มันจะกระดกมันก็ใหญ่กว่าถ้วยน้อยๆเนาะนี่ค่ะ ก็น้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็ มีฮอทดอกลวกค่ะ Chanisara ก็จะเอาออกเสิร์ฟราคาร้อนๆค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเติมกำลังใจให้กับ Chanisara channel เข้ามา Subscribe กดไลค์กดใจ Thank you so much ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะสำหรับกำลังใจจากเพื่อนๆค่ะ Chanisara ก็จะทานมื้อบ่ายแล้วค่ะ มา ไปมาทานมื้อบ่ายกับ Chanisara ได้เด้อค่ะ ขอบคุณทุก user ทุกกำลังใจที่เข้ามาเติมกำลังใจให้กับ Chanisara เนาะ จะขออนุญาต